ต้อนรับคุณเข้าสู่ตอนที่ สอง ในการเดินทางในออสเตรเลียกับผมแนททราเวลเลอร์และ The Bucket List ครับ วันนี้ผมจะพาคุณบินลัดฟ้ามาเที่ยวอีกหนึ่งรัฐครับ นั่นก็คือรัฐวิกตอเรียนั่นเองครับ ใครชอบนั่งรถไฟนะครับ ตอนนี้เป็นตอนของคุณอย่างแน่นอนครับ ผมจะพาคุณไปนั่งรถไฟจักรไอน้ำนะครับ มากับ The Bucket List ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับ รถไฟขบวนนี้สามารถนั่งห้อยขากันได้นะครับ จากนั้นพาคุณไปพบกับไฮไลท์ของรัฐวิกตอเรียครับ นั่นก็คือการไปนั่งรถนะครับที่ Great Ocean Road เพื่อไปชมความงามของ Twelve Apostles ครับ จะสนุกแค่ไหนต้องติดตามนะครับ ห้ามพลาดแม้แต่นาทีเดียวครับ เช้าวันใหม่นะครับเราโบกมือลาซิดนีย์แต่เช้าตรู่เลยครับ เพื่อนั่งเครื่องบินไปยังเมลเบิร์นครับ
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเครื่องภายในครับ จะไปกันต่อที่เมลเบิร์นนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เมลเบิร์นนะครับ นี่เราก็มาถึงเมลเบิร์นแล้วนะครับ นี่ อยู่หน้าสนามบินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรอรถมารับนะครับ เพื่อที่จะไปรถไฟห้อยขากันนะ ที่นี่เขาจะแบ่งรถเป็นหลาย ๆ ประเภทนะครับ ที่จอดรถเนี่ยมีทั้งรถเอ่อรถแอร์โฮสเตสนะครับ รถแท็กซี่ รถส่วนตัวนะครับ รถ Uber นะครับเขามีหมดเลยนะครับ ก็เป็นการแบ่ง รถได้ดีมาก ๆ นะฮะ สนามบินไม่ใหญ่ครับ แต่เดินไกลฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับที่เมลเบิร์น ออสเตรเลีย
มาถึงเมลเบิร์นเราก็ไม่รอช้าครับ เที่ยวกันต่อเลยนะฮะ เราจะเดินทางออกจากเมลเบิร์นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ ไปยังเมืองเอเมอรัลครับ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟโบราณนะครับ ที่ชื่อว่า Puffing Billy ฮะ ที่นี่นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับคนที่มาเที่ยวเมลเบิร์นนะครับ ถ้าไม่มานี่คุณพลาดมากๆเลยล่ะครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เมืองเอมเมอรัลนะครับเป็นชื่อเมืองของออสเตรเลียเขานะครับแล้วก็เราออกจากเมลเบิร์นมาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเลคไซด์นะครับกำลังจะนั่งรถไฟเขาเรียกว่ารถไฟจักรไอน้ำนะครับหรือว่า steam train นะฮะ Puffing Billy ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าความสวยงามจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะห้อยขากันแบบนี้นะฮะ เราจะมานั่งตรงนี้ครับบรรยากาศบนโบกี้นะครับ <laughs> เป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ครับก็จะนั่งห้อยขากันแบบนี้ฮะ จะห้อยก็ได้ไม่ห้อยก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ห้อยขาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะเสียวหรือเปล่านะฮะกับรถไฟ Puffing Billy ครับเป็นรถไฟจักรไอน้ำเลยนะ เราจะนั่งจากสถานีเลคไซด์นะครับไปที่เบลเกรฟนะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าสวยงามงามงดขนาดไหนนะ กับ The Bucket List ครับ ไปเลย
รถไฟ Puffing Billy นะครับจะให้บริการไปและกลับนะครับอย่างละหนึ่งเที่ยวเท่านั้นนะครับโดยออกจากสถานีเบลเกรฟนะครับในเวลา สิบเอ็ด โมงนะครับแล้วก็กลับจากสถานีเลคไซด์เวลาบ่าย สอง โมงนะครับโดยถ้านั่งเต็มสายนะครับจากสถานีเจมส์บรูคส์นะครับถึงเบลเกรฟเนี่ยจะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีครับ
พอดีที่ห้อยเต็มนะครับ ผมก็เลยต้องยื่นคอมาแทนนะฮะ ที่ห้อยเต็มจริงๆนะครับ สนุกมากครับกับรถไฟจากไอน้ำนะฮะถ้าดูรายการผมก็จะรู้อยู่แล้วฮะว่าผมเป็นคนชอบนั่งรถไฟมาก แล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขบวนนะครับ ที่ผมชอบมากๆนะฮะ Puffing Billy ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่ห้อยก่อน <laughs> นะฮะ ใครที่มาที่เมลเบิร์นนะครับ ก็ออกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็คุณจะได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้นะครับ รวมถึงรถไฟแบบเรโทรแบบนี้ด้วย นั่งไปนั่งไปนะครับ มีขี้เถ้าเข้าหน้าเลยนะฮะ นี่ผมยืดมาสุดตัวเลยนะเนี่ย ข้อดีของที่นี่ครับเขาก็จะไม่มีเสาต่างๆนะมามาบัง เอ่อให้เราเนี่ยไม่สามารถยืดตัวออกมาได้นะ ตอนนี้นะครับพี่เคนะครับ tour leader ของเราก็มาช่วยถ่ายนะครับ ไม่งั้นนี่ผมก็จะได้แต่มุมแคบๆนะฮะ สวยงามครับ เป็นอีกหนึ่งขบวนที่ผมประทับใจมากๆนะฮะ แล้วก็วันนี้นี่คนเยอะมากๆนะครับ ใครที่มาที่เมลเบิร์นอย่าลืมมาครับ รถไฟห้อยขา Puffing Billy นะฮะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ความ exciting ในการห้อยขาแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่บ่อยๆนะที่เราจะได้นั่งรถไฟจากไอ้น้ำแบบนี้นะฮะ ถ้าจะให้ดีมากับ Big World นะครับ รับรองว่าแหลมแน่นอนนะ สุดยอดมาก
ผ่านมาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับเราก็มาถึงสถานีนี้ครับ Mansi Creek ครับสำหรับใครที่มีเวลาน้อยและอยากนั่งรถไฟนะครับก็สามารถลงที่สถานีนี้ได้นะครับเหมือนนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีกลุ่มนี้ครับ
อ่าตอนนี้รถไฟเป็นของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งขบวนนะฮะ เราก็จะมาให้คุณดูหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าท่านั่งที่ถูกต้องเป็นยังไง เวลามาเองจะได้ไม่งงนะ เขาจะมีบอกไว้นะครับ ว่าท่านั่งที่ถูกต้องเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมพาไปดูกัน เราต้องจับไปนี่ไว้ตลอดเวลานะจับไปนี่ไว้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ถ้ามีเด็ก ถ้ามีเด็กเนี่ยคุณต้องกอดคอเด็กไว้นะครับ แล้วก็อีกอีกข้างก็จับไว้นะครับ อ่า ถ้ามีลูกสองคนก็จับแบบนี้ครับ จับแบบนี้สองคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ มีแต่พวกเราแล้วครับที่ Big World นะฮะคณะ Big World นะครับ ถ้ามาเมลเบิร์นอีกก็จะมาอีกครับไฟห้อยขาที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานั่นเอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชั่วโมงที่เต็มอิ่มมากๆเลยนะครับสำหรับ Puffing Billy ครับ รถไฟจากไอน้ำนะฮะที่เมลเบิร์นนะฮะถ้าคุณไม่เคยมาและมาออสเตรเลียแนะนำให้มาจริงๆ เจ๋งสุดๆ ยิ่งถ้าคนน้อยนะ มุมถ่ายรูปเพียบ อยากจะบอกให้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อต้องติดตามครับใน The Bucket List นะครับ เดี๋ยวต้องติดตามกันนะ ติดตามกันต่อไป
และมุมเด็ดนะครับของรถไฟ Puffing Billy นะครับก็คือมุมนี้ฮะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเข้าสถานีเบลเกรฟครับรถไฟจะผ่านสะพานไม้โบราณนะครับคุณจะสามารถถ่ายรูปทั้งด้านหน้าและด้านหลังได้อย่างสวยงามแบบนี้เลยแหละครับและรถไฟ Puffing Billy นะครับก็คือสิ่งที่คุณจะต้องเก็บไว้ใน Bucket List ของคุณถ้ามาที่เมลเบิร์นห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ไฮไลท์ในวันนี้นะครับเราเริ่มตั้งต้นเที่ยวจากเมลเบิร์นครับใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งครับเราก็จะเข้าสู่ถนนสายคลาสสิกนั่นก็คือ Great Ocean Road นั่นเองครับ และในวันนี้นะครับเราจะพาคุณไปชมไฮไลท์ถึง สาม จุดนะครับใน Great Ocean Road นะครับซึ่งใครมาต้องมาให้ถึงนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราไปรู้จัก Great Ocean Road กันก่อนนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ Great Ocean Road นะครับเป็นถนนแห่งความทรงจำที่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงทหารกล้าในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับโดยทหารที่กลับมาจากสงครามโลกนั่นเองครับมีความยาวทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรครับเริ่มจากเมืองทอคีจนถึงเมืองแอเลนสฟอร์ดครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Great Ocean Road แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นด้านตะวันออกในอุทยานแห่งชาติพอร์ตแคมเบลครับ และที่แรกที่เราพาคุณมาแวะก็คือ Gibson Step ครับ เป็นบันไดเลาะริมหน้าผานะครับเพื่อลงไปยังชายหาดครับ ที่นี่ขอบอกว่าถ่ายรูปสวยมากๆครับ ถ้าใครมีเวลานะครับ แนะนำให้แวะครับ เพราะว่าห่างจาก Twelve Apostles เพียง สอง นาทีโดยรถยนต์เท่านั้นเองครับ ถ้าไม่รีบแวะเลยครับ รับรองว่าถ่ายรูปสวยแน่นอนแบบนี้ครับ จาก Gibson Step นะครับนั่งรถมาอีกหน่อยเดียวนะครับก็จะมาถึงจุดพักนักท่องเที่ยวครับที่ Twelve Apostles ครับและตรงนี้เองครับคุณสามารถชม Twelve Apostles ในมุมสูงได้ครับโดยเฮลิคอปเตอร์ครับสามารถเลือกได้นะครับตั้งแต่ สิบหก นาทีจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับราคาเริ่มต้นครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับโดยทริป สิบหก นาทีครับจะเป็นเส้นทาง สี่สิบห้า กิโลเมตรครับประกอบด้วย ห้า แลนด์มาร์คดังต่อไปนี้เลยครับใครมากับ Big World Holiday แล้วอยากสัมผัสประสบการณ์การชม Twelve Apostles มุมสูงนะครับก็สามารถกระซิบหัวหน้าทัวร์ได้เลยครับรับรองว่าเจ๋งแน่นอน และสุดยอดไฮไลท์ของ Great Ocean Road นะครับที่ใครจะวิ่งสายไหนเต็มสายครึ่งสายก็ต้องมานะครับนี่คือ Twelve Apostles ครับหิน สิบสอง แท่งนักบุญของพระเยซูครับในอดีตนะครับจะมีหินทั้งสิ้น สิบสอง แท่งนะครับแต่ปัจจุบันนะครับด้วยสภาพอากาศคลื่นลมที่แรงมากๆนะครับแล้วก็น้ำทะเลซัดกัดกร่อนทุกวันนะครับก็จะทำให้ปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียง แปด แท่งเท่านั้นนะครับบนจุดชมวิวนะครับจะมีลมแรงมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ขี้หนาวเนี่ยแนะนำให้เตรียมเสื้อกันหนาวไปนะครับจะช่วยคุณได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็บอกว่าถ่ายรูปสวยมากๆครับสวยทุกมุมจริงๆ
พามาดู Twelve Apostles แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งจุดนะครับ นั่นก็คือ London Bridge ครับ มันเป็นหินนะฮะที่โดนกัดเซาะโดยน้ำทะเลเนี่ยแหละครับ รูปทรงเนี่ยคล้ายๆกับสะพาน London Bridge ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเหมือนกันแค่ไหนนะแล้วเราก็ต้องโบกมือลานะครับ Twelve Apostles แต่เพียงเท่านี้นะฮะ
มาเที่ยวถึง Great Ocean Road นะครับ ถ้าเราไม่แวะพอร์ตแคมเบลก็คงกระไรอยู่นะครับ ที่นี่มีร้านอาหารนะครับ โรงแรมนะครับ ให้คุณเลือกมากมายครับสำหรับใครที่อยากจะสัมผัส Great Ocean Road แล้วก็ Twelve Apostles อย่างเต็มที่ครับ ก็สามารถพักค้างคืนที่นี่ได้ด้วยนะครับ มาเมืองริมทะเลแบบนี้นะครับ อาหารทะเลก็เป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขาอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะครับ ตั้งแต่ออเดิร์ฟเลยครับ ผมชอบมากครับ เป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดครับ แล้วก็ต่อด้วย fish and chips ครับ ต้นตำรับแบบออสเตรเลียแท้ๆเลยครับ ที่นี่เลยครับร้านเวฟที่พอร์ตแคมเบลครับ
อ่าและตอนนี้นะครับ main course ของเราก็มาถึงแล้วครับ Fish and Chip มา มาออสเตรเลียก็ต้องกิน Fish and Chip นะครับ อันนี้เขาอลังมากๆนะครับ มีสลัดนะครับ มีผักนะฮะมีเลมอนนะฮะก่อนอื่นต้องลองบีบเลมอนก่อนนะครับ อืม อืม ทอดได้ดีมากครับ กรอบกำลังดีนะฮะ แล้วก็ หนังปลากรอบกรวบเลยฮะ เนื้อปลานุ่มนะครับ เนื้อปลาละเอียดมากครับ อืม ร้านนี้ recommend เลยครับ ถ้าคุณมาที่ Twelve Apostles นะ มากินกันได้ครับ เวฟครับ อร่อยมาก อืม อ่า และอย่างสุดท้ายมาแล้วครับ ของหวานนะฮะ ใครที่ชอบเป็นสายหวานนี่ต้องกินเลยนะ ขอชิมซอสก่อน อืม เปรี้ยวแล้วก็มีความหวานนะครับ เปรี้ยวนำหวานตาม พานาคอตต้าครับกับ ไอศครีมวานิลาฮะ อืม คือถ้ามีโอกาสมาที่ พอร์ตแคมเบลนะฮะ มาดู Twelve Apostles นะครับ ก็แวะมาที่นี่ได้ครับ เวฟครับ จะมาค้างก็ได้นะฮะ มากินข้าวมาคาเฟ่ได้หมดเลยนะ เรามาอยู่ที่ฟิลิปไอแลนด์ฮะ เรามาที่ร้านนี้เลยครับ Rusty Water นะฮะ เป็นร้านที่ Big World เนี่ยจัดหนักจัดเต็มนะฮะสำหรับลูกค้าครับ นี่คือ เมนูสุดยอดนะครับของอาหารทะเลแล้วนะครับ นี่คือ lobster ครับ อ่า ในจานมีอะไรบ้างนะครับ มีเฟรนช์ฟรายมีปอเปี๊ยะนะครับ แล้วก็มี lobster หนึ่งตัวเต็มๆครับหนึ่งตัวต่อหนึ่งคนนะฮะ จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะฮะ มีซอสด้วยนะครับ อืม อร่อยนะครับ เอาเป็นว่าไม่รอช้าครับ ลุยกันเลยดีกว่ากับ lobster ก็หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ lobster ของผมนะครับโอ้โหอร่อยจริงๆนะฮะจัดหนักจัดเต็มนะครับกับการมากับ Big World Holiday ครับนี่คืออาหารมื้อสุดท้ายที่อลังการจัดหนักจัดเต็มที่สุดนะครับที่ Phillip Island ครับที่ Rusty Water นะครับยังไงถ้าคุณอยากจะมาออสเตรเลียนะครับอยากจะชิม lobster แบบนี้ ถ้ามาเองก็มาเองได้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะมาแบบสบายๆมีคนดูแลนะครับ ก็มากับ Big World Holiday ได้นะครับ เดี๋ยวรายการต่อไปครับ เราจะพาคุณไปดูเพนกวินกันนะฮะจะสวยงามแค่ไหนต้องติดตามครับ และสุดยอดไฮไลท์นะฮะของทริปนี้นะฮะ คงเป็นที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่นะครับ นี่คือ Penquin Parade นะฮะเราจะมาดูเพนกวิน เดินกลับบ้านกันนะฮะในช่วงยามค่ำคืนครับโอ้โหลมแรงมากตอนนี้อ้ายหนาวจริงๆนะฮะตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในส่วนของ indoor นะครับวันนี้เพนกวินนะครับจะขึ้นตอนประมาณ ทุ่มสี่สิบห้านะครับตอนนี้อยู่ที่หกโมงสามสิบห้านะครับมีเวลาอีกประมาณห้าสิบนาทีนะครับก่อนที่เพนกวินจะมานะฮะนักท่องเที่ยวเยอะมากครับ นี่คือไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับที่คุณมาเมลเบิร์นต้องไม่พลาดนะฮะ มาเองมาทัวร์มาที่เดียวกันครับ ตรงนี้ก็มีเขาเรียกว่าหนังสั้นนะฮะเกี่ยวกับเพนกวินให้ดูกันด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการเพนกวินนะฮะให้ดูว่าแต่ละสายพันธุ์ในโลกใบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ มีศูนย์ให้เรียนรู้เยอะแยะมากมายครับ ในนี้เขาก็จะบอกนะครับว่ามีเพนกวินพันธุ์อะไรบ้างในจากเกาะกาลาปากอสนะครับ มีอันนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งเพนกวินครับ Eric Chase Penguin นะครับพบได้ใน ส่วนที่ใต้ลงไปกว่านิวซีแลนด์อีกนะ Magellanic Penguin นะฮะ อันนี้เป็นเพนกวินจากอเมริกาใต้ครับ Chinstrap Penguin อันนี้พบได้ในแถบ แอนตาร์กติกาครับ ส่วนในนี้เป็น King Penguin ตัวใหญ่หน่อยฮะเกือบเมตร แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเซนติเมตรครับ อันนี้ก็พบได้ในแถบแอนตาร์กติกาเช่นเดียวกัน เหมาะกับเด็กมากๆครับเพนกวินแล้วนะฮะก็จะมี นิทรรศการนะครับ มีสัตว์สตาฟนะครับนี่ อันนี้เป็นแมวครับ จิ้งจอกสีแดงครับ Red Fox นะฮะ เทอร์บูบุ๊กนะครับ แล้วก็เจ้าตัว Possum Possum Barn Owl ครับ นกฮูกนะครับแล้วก็เจ้าโคอาล่า พระเอกของเรานะครับเพนกวินเพนกวิน นี่เขาก็จะบอกนะครับว่า เมื่อวานเนี่ยมีเพนกวินมาแล้วกี่ตัวนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่ ตัวนะครับ แล้วก็เวลาที่มาเมื่อวานนะครับคือวันสองทุ่มครับ ส่วนเวลาที่จะมาวันนี้นะครับก็คือทุ่มสี่สิบห้านั่นเอง นี่ตั๋วครับตั๋ว
ชิมช็อปแชะฉี่
ตอนนี้เราตีตั๋วเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะกำลังจะไปกันที่ Penquin Parade นะฮะ ด้านล่างครับเดินค่อนข้างไกลนิดนึงนะครับ หนาวด้วยครับหนาว แต่ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่อัฒจันทร์แล้วนะ กับการดู Penquin Parade นะครับนี่ บรรยากาศนะฮะคนเยอะมากๆนะและทะเลนี่คลื่นลมแรงสุดๆเลย แล้วก็หนาวมากๆด้วยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า สิบสาม องศาเนี่ยผมว่าถ้ามีลมบวกเข้าไปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเลขตัวเดียวนะฮะเดี๋ยวมารอดูกันว่าเวลาเพนกวินเขากลับจากการหาอาหารเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ทุ่มยี่สิบครับเพนกวินจะมาตอนทุ่มสี่สิบห้านะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับของ ออสเตรเลียเขานะครับก็จะมืดช้าหน่อยนะฮะอันนี้ทุ่มกว่าๆนะฮะทุ่มจะครึ่งแล้วเนี่ยฟ้ายังสว่างอยู่เลยนะครับคือเหตุผลที่เขาจะต้องกลับมาเวลานี้นะครับเพราะว่าเขาต้องรอให้พระอาทิตย์เนี่ย ลงสนิทก่อนนะครับเพราะว่าเพนกวินเนี่ยเป็นเหยื่อของหลายๆอย่างนะครับในทะเลฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเขาไปหาอาหารเนี่ยเขาจะออกไปตอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้นครับเพราะว่าเจ้าพวกนักล่าต่างๆมันยังไม่ตื่นฮะแล้วก็กลับมาหลังจากพระอาทิตย์ตกนะครับหลังจากที่เจ้าพวกนักล่าต่างๆเนี่ยกลับเข้ารังแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเพนกวินเขานะครับเดี๋ยวไปดูความสวยงามกันนะฮะ ตอนนี้ทุ่มประมาณทุ่มครึ่งแล้วนะฮะเหลืออีกสิบห้านาทีครับหนาวมากหนาวมาก ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าจะขึ้นด้านด้านขวานะครับขวามือผม อ่ะเดี๋ยวเราลองดูกัน อันนี้ผมเคยดูมาแล้วรอบหนึ่งนะครับที่นิวซีแลนด์แต่ว่าไม่รู้จะเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะแต่นิวซีแลนด์มันไม่ได้กว้างขนาดนี้ไม่ได้มีอัฒจันทร์ขนาดนี้ดูแบบดูแบบโง่ๆเลยครับ ดูแบบชิลๆเลยอ่า มาดูกันว่า
เขามีอัศจรรย์นัก
จะน่ารักขนาดไหนนะครับ
หลังจากที่รอกันมาสักพักครับ ในที่สุดนะครับก็ถึงเวลาทุ่มสี่สิบห้าครับ นกเพนกวินกลุ่มแรกก็ลอยขึ้นมาแล้วล่ะครับ เหตุผลที่เขาห้ามถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าเขากลัวแสงแฟลชเนี่ยไปเข้าตาเพนกวินนะครับ และจะทำให้มันตาบอดได้นะครับ ใครที่อยากได้รูปเพนกวินไปลงโซเชียลนะครับ เขามีให้ดาวน์โหลดตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Penquin Parade นะฮะอาจจะถ่ายยากนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจริงๆแล้วเขาไม่ให้ถ่ายนะครับผมก็แอบแอบถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เสื้อส้มนะครับแล้วก็พลเมืองดีเนี่ยเขาเขาห่วงเพนกวินเขานะครับก็คือบอกว่าอย่าไปทำร้ายเพนกวินนะครับอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ถ่ายเท่าที่ได้แล้วกันนะครับถ้าคุณอยากมาดูของจริงนะฮะต้องมาดูด้วยตาของคุณเองครับที่ฟิลิปไอแลนด์ครับ